ผมแนะนำ Z-Borher เครื่องเจาะรากเทียมรุ่น อี แปดสิบ ให้ทราบครับ มีอยู่ด้วยกัน ห้า โหมด โหมดที่ หนึ่ง เป็นโหมดที่ถูกตั้ง อาร์ พี เอ็ม หนึ่งต่อหนึ่ง Speed ถูก adjust ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สี่หมื่น อาร์ พี เอ็ม แนะนำครับให้ตั้งอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นหกพัน เพื่อใช้ในการกรอแต่งกระดูกหรือผ่าฟันคุด พี สอง ครับ เป็นโหมดที่ถูกตั้ง อาร์ พี เอ็ม ยี่สิบ ต่อหนึ่ง แนะนำที่จะถูกตั้งไว้ในกรณีที่เรากำลังจะทำเจาะรากเทียมตั้งแต่โจทย์เริ่มต้นด้วย Pilot Drill จนกระทั่งถึง Twist Drill ตัวสุดท้ายก่อนที่จะทำ Tapping หรือใส่รากเทียม Speed ที่ตั้งไว้แนะนำอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ขอเพิ่ม speed เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ทีหนึ่ง bone ค่อนข้างแข็ง เราจะปรับตัว พี สอง โหมด อาร์ พี เอ็ม ให้กลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย สี่สิบห้า นิวตันเซน หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม ซึ่งคุณอาจจะปรับมาเหลือ แปดร้อย หรือเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เพื่อความสะดวกในการเจาะ แต่ torque ขอแนะนำให้อยู่ที่ สี่สิบห้า นิวตันเซน ในขณะที่เครื่องนี้ที่โหมด พี สอง สามารถปรับรอบได้ถึง สองพัน อาร์ พี เอ็ม เอียงซ้ายนิดครับ สามจุดห้า เจ็ดจุดสาม หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม สี่สิบห้า นิวตันเซน โหมดที่ สาม ครับ ถูกแนะนำมาเพื่อที่ถูกตั้งในกรณีที่คุณจะทำ cortical tap หรือในบางกรณีที่คุณใช้ surgical guide และต้องการทำ low speed ถูกเซตตั้งไว้ที่ ห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม สี่สิบห้า นิวตันเซน โหมด พี สาม ก็สามารถปรับ อาร์ พี เอ็ม ขึ้นได้ถึง สองพัน อาร์ พี เอ็ม torque ขึ้นได้ถึง ห้าสิบห้า นิวตันเซน อันนี้ ห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม สี่สิบห้า นิวตันเซน เดี๋ยว cortical tap จะลงสักเกือบ full length เลย สี่จุด เข้า สี่จุดศูนย์ เจ็ดจุดสาม โอเค อันนี้เป็น full length ตอนนี้ reverse ยัง โอเค สวย โหมดที่ สี่ ครับ ถูกตั้งไว้เพื่อใช้สำหรับการใส่รากฟันเทียม ในขณะที่คุณใส่รากฟันเทียมควรใช้รอบต่ำ torque สูง สิบห้า อาร์ พี เอ็ม สามสิบห้า นิวตันเซน เป็นตัวเลขที่แนะนำ พอเข้า Neo Active ปุ๊บเลือดก็จะชอบขึ้น พอดีเลเวลบนมันแหว่งไปเราก็เลยใช้รอบต่ำนิดหน่อย เพราะว่า งานจะได้ นิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันโหมดที่ ห้า ครับ เป็น Manual Mode ตั้งเผื่อ spare ไว้ครับ เผื่อต้องการรอบจะใส่รากเทียมเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง จะ fix อยู่ที่ ยี่สิบ อาร์ พี เอ็ม รอบอยู่ที่ สามสิบ นิวตันเซน Perfect.